สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับพ้อกับต้นคนดี
สาร
ครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาว่าวจุฬาอีสาน สีเหลืองลงครับ เป็นจั่งใดภูมิ กำลังลงเนาะ
แม่น ลมใกล้เบิด
<laughs> ลมใกล้เบิดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ เสือกครับ เสือกยานเตเซเลยครับ ลมกำลังสิเบิดครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งว่าวกันเลยครับผม หลังจากเมื่อคืนแล่นกับน้องภูมิประมาณ 4 ทุ่มครับ ลมนี่บ่สอดแจ้งครับ ลมตี 1 แต่ว่าวาวสอดแจ้งเสยครับ แต่เอียงไปฝั่งทางพุ้นจักหน่อย เพราะว่าไปนำลมครับผม ลมมันเบิดแล้วครับ มื้อนี้ครับ เป็นมื้อสุดท้ายแล้วครับ ของลมเนาะ บ่ฮู้ว่าจะมาอีกช่วงเดือนมีนาบ่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งวาวกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ว่าวจุฬาอีสาน 160 เซนติเมตรครับผม ส่งให้พี่ทางยโสธรครับผม นี่ครับ กำลังสิลงครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนี้ลมเบิด เพิ่นเบิดครับ เปล่าแล่นมากับน้องภูมินะครับเนาะ สิมาเอาลง ตัวนี้ผมใส่เป็นเชือกสายพานครับผม ผมใส่เป็น 1.7 ครับ สั้นดีขนาดเบาครับ ลมบ่มีนี่ แบบมันบ่หนักเชือกนะครับพี่น้อง ว่าวมีน้ำหนักเบาขึ้นกว่าเก่า ว่าวบ่มีอาการหนักเชือกครับผม นะครับ ขนาดลมบ่มียัง นี่ผมบ่ได้เว้าโพดครับ เบิ่งทีละครับ ลมบนเบิดแล้วครับ เบิดเป็นเบิด มันอยู่ด้วย อยู่นำการส่ายมันซื่อๆครับผม ส่ายหน้าส่ายหลังเดี๋ยวมันอยู่ได้ เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งเลยครับผม เดี๋ยวสิเอาว่าวลงครับ ครับพี่น้อง ก็สิเอาลงไปที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ เชือกสายพานครับผม ข้อดีครับ ข้อดีนี่มีน้ำหนักเบาและเหนียวครับผม เฮ็ดให้ว่าวสั้นนำครับ ขาดยากครับผม 1.7 นี่ แล่นว่าว 2 เมตรสบายๆเลยครับ เดี๋ยวสิพาลงกันเลย บ่เฮ็ดให้เฮามื่นครับ เชือกบ่มื่นนะครับ จับได้อยู่ดี ใส่ถุงมือก็อยู่ดีครับ ใส่ถุงมือหนังก็อยู่ดี ครับพี่น้อง ลมเบิดนะครับ <laughs> ลมบนเบิดแล้ว ลมบ่ฮู้ว่าสิมาอีกช่วงเดือนมีนาบ่ครับ เดี๋ยวยังสิถ่าเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ตอนนี้ลมอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ลมอยู่ประมาณนี้ ประมาณเชือกสองใจครับ ตอนนี้ นี่ลมอยู่ซื่อนี่เฉยเอา สายแล้วนี่ครับ นี่ถ่ายเบิ่งเชือกเนี่ย นี่ครับ เชือกแข็งครับ เบิ่งเนี่ยครับ แข็งคือลวดนี่ครับ ข้อดีมันเนาะ เท่านี้ ข้อดีน้ำหนักเบา นี่ครับพี่น้อง ก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ว่าวจุฬาอีสาน 160 เซนติเมตรครับผม ตัวนี้ก็สอดแจ้ง 3 คืนแล้วครับ ผ่านลมนรกมาเนี่ย หลายครับผม มื้อนี้ มื้อคืนนี่ผมก็เลยฟ้าวเฮ็ดธนู ลองธนูให้เพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นอยากได้เสียงใหญ่พอดี ใบหวายผมมันแตกครับผม มันเจอลมนรกเนาะครับ มันขาด บ่มันแตกย้อนหยังเด้ มันขาดแล้วมันฟาดกับปีกครับ แตก นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นหัวกระสุนครับผม ใบพลาสติกชนิดบางครับ ปีกครับ ปีกอะโอเคครับ บ่เป็นหยังครับผม ปีกล่างปีกบนครับ นะครับ แบบแข็งกันเลยครับผม หายห่วงครับผม การแข็งเนาะ มือครับ ปีกผมดันแข็งกันเลยครับผม เข้าธนูขาดครับ ขาดข้างหนึ่งนะครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของต้นคนอีสาน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยภาพสวยๆตอนเช้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ ครับผม